อ่าสวัสดีครับพวกเรา ก็วิ่งเสร็จแล้วนะเราก็วิ่งจากโมโมริ โมโมชิโมโมชิพาร์คอ่าเดี๋ยว มากันยัง อ่าสวัสดีครับพวกเรา วิ่งเสร็จแล้วก็วิ่งจากโมโมชิพาร์คที่อยู่ริมทะเลมาถึงในโรงถึงโรงแรมนะก็ประมาณสัก หกกิโลวิ่งไปวิ่งรอบ park ข้างในอีกสองกิโลเมื่อกี้ก็รวมก็แปดเก้ากิโลวันนี้สบายๆนะ เนี่ยมาดูสี่แยกเขาสี่แยกเขาจะมีแบบไฟเขียวไฟแดงสี่ด้านเพื่อให้คนข้ามถนนแบบ cross คล้ายๆกับที่ กินซ่ามั้งอันนี้คือนี่คือข้ามสี่ด้านใช่ไหมสุเทพ
ใช่ครับข้ามสีดานครับ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าแล้วแต่แยก
ได้แต่แยกครับท่าน
อ่าวันนี้คุณสุเทพก็พามาช้อปปิ้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นเอ้ยเซเว่นอีเลฟเว่นนี่เหมือนคนไทยไหมเนี่ยเจ้าของเดียวไหม คนละบริษัทใช่ไหม
คนละบริษัทครับ
คนละบริษัทคือเขาแยกกันเหรอหรือไงเป็นไป
แยกอันนี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่น Japan ครับครับ
อ๋อแต่ว่าคือ Japan ไปซื้อจากอเมริกามา
ใช่ครับ
แล้วก็ไทยก็ไปซื้อจากญี่ปุ่นมาที
ใช่ครับ
อ่าวันนี้พามาช้อปปิ้งอะไรอ่า ช้อปปิ้งถุงขยะอ๋อนี่แหละ มีอะไรบ้าง
คืออันนี้เป็นใส่ เอ่อแก้ว
ใส่แก้ว
แล้วก็
อันนี้เท่าไหร่จ้ะ
อันนี้อันละร้อยร้อยสี่สิบอ่าสามสิบลิตรครับที่ใส่ได้
สามสิบลิตร สามสิบลิตรกี่กี่เยนเนี่ย
ร้อยสี่สิบเยนครับประมาณ
กี่ถุงเนี่ย
อันนี้มีทั้งหมดสิบถุงครับ
โอ้สิบถุง
ร้อยห้าสิบ
สิบถุงเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเยนก็มาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเยน คือสี่สิบบาท
ร้อยห้าสิบเยนสี่สิบบาท
ไปถึงสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทก็ถุงละสี่บาท
ครับ
ถุงละสี่บาทคือใส่พวกแก้วรีไซเคิล
ครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นอะไร
ถุงเล็ก
สิบห้าลิตร
เอ่อ สิบห้าลิตรเผาได้
สีแดงทำอะไรเผาได้
เผาได้ครับขยะ
เผาได้ที่ถูกหน่อย
แต่ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
ร้อยเอ่อสิบถึงร้อยห้าสิบเยนครับ
แต่ว่าถุงเล็กกว่า
เล็กครับ
แสดงว่าเขาอยากจะให้ใช้รีไซเคิลมากกว่าเออ
<laughs> เอ๊ะอีกอันหนึ่งก็คือเผาไม่ได้ครับ
เผาไม่ได้
สามสิบลิตร
สามสิบลิตรกี่เยนอันนี้
สิบถึงสามร้อยเยนครับ
อันนี้แพงกว่า
ครับ
คือเผาไม่ได้ที่แพงสุดเหรอ
อันนี้เป็นถุงกลางครับอาจจะเป็นถุงเล็ก
เอาถุงกลางสรุปแล้วใครคือมีแยกสามประเภท
ครับ ครับในเมืองนะครับแต่บางเมืองก็คือแบบแยกเป็นแบบอย่างแล้วแต่ที่เมืองเทศบาลครับ
อ๋อ ที่ถ้าเกิดไม่ซื้อถุงใส่ไม่ได้เลยเอาถุงดำไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ถุงดำไม่มีขาย
ครับ
แล้วถุงนี้มันย่อยสลายได้
ใช่ครับ
แล้วให้กองที่ไหนเวลากอง
ก็ก็คือแล้วแต่ที่เป็นที่อาศัยอยู่ที่บ้านครับ
แล้วมีมัดปากถุง
ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้คือไม่เก็บก็ทิ้งเลยถ้าเกิดไม่ไม่ใส่ถุงนี้ก็ไม่เก็บให้
ไม่ให้เก็บครับ
อ่าแล้วเขาเก็บอาทิตย์ละกี่วันเนี่ย
อ๋อก็คือแล้วแต่ที่เป็นเทศบาลนะครับก็คืออาจจะแบบบางทีก็คืออาทิตย์ละสอง
สองวันอ่านี่คือเป้าหมายแต่บางทีก็เก็บถี่นะมั้งถ้าเกิดริมถนน
สองวันครับ ครับ ครับ แต่เป็นบางทีที่ร้านอาหารอะไรก็คือเขาจะเก็บมาทุกวันครับเขาจะสัญญากับของบริษัท
อ๋อ ร้านอาหารต้องใช้ถุงนี้ไหมมันจะไหวเหรอ
เอ่ออีกอีกอีกถึงหนึ่งครับ
เป็นถังงี้เหรอ
เอ่อแล้วก็มีถึงอีกทางหากที่ของซื้อจากบริษัทที่เป็นของเก็บขยะครับ
ตกลงเก็บขยะเนี่ยเมืองเป็นคนเก็บหรือเอกชนเก็บ
เอ่อที่พวกอันนี้เป็นของประชากรก็คือเก็บจากของเมืองแต่อีกอันนึงก็คือบริษัทเอกชนครับ
อันนี้คือเมืองเป็นคนเก็บ
ครับใช่ครับ
เมืองเมืองเราจ้างบริษัทหรือว่ายังไงลอง
มัน
เมือง
これって市、市とかは業、業者を委託って感じですよね。そうです。ใช่ครับก็คือเมืองที่เอ่อเลือกบริษัทเอกชนเลยครับ
อ๋อแต่เงินไอ้ถุงนี่เมืองเป็นคนขาย
でこれは市が売ってるって感じですよね。
あ、そうです。はい。
ใช่ครับจะเมืองที่ไม่ขาย
อ๋อคือเมืองขายถุงแล้วก็เอาเงินที่ได้ไปจ้างบริษัทมาเก็บ
でこういうこれの袋代とかがやはりこうリサイあの清掃料に。
清掃業者の、そうです。清掃をきれいに維持するためのお金。
ครับก็คือใช่ครับที่ขายได้ก็คือเอาจะเป็นจ้างเป็นบริษัท
แล้วมีถุงเอกชนขายไหม
これそそれ以外の業者用の袋っては買売ってるんですか？業務用とかは。
あの、業、業者は個別に、あの、はい、契約をすれば、おそらく、はい、専用。
ครับก็คือเขาไม่ได้ขายที่อะไรแบบนี้ครับต้องซื้อตรงกับบริษัทเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วขยะส่วนใหญ่ก็ไปเผา
ครับ
มีฝังกลบไหมเนี่ย
これ埋め立てとはも全部燃やすって感じですよね。基本的には。
あ、え、えっと、あ、この袋自体。
袋は、はい。
あ、もう、そう、は、そうですね、おそらく。
ครับ ก็คือส่วนนี้ก็เผาหมดเลยครับ
โอเค
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวไปเดินดูกันอ่ะเราได้ของฝากกลับแล้วนะเดี๋ยวจะไปฝากฝ่ายสิ่งแวดล้อมที่กรุงเทพเอาไปดูด้วยว่าผมเห็นมีเทศบาลในกรุงในประเทศไทยอันนึงทำที่เกิดเป็นเรื่องด้วยว่าถ้าไม่ใส่ถุงเทศบาลเขาไม่เก็บให้อะไรเงี้ยเออเขาอาจจะมาดูงานที่นี่อะไรเนาะเทศบาลนั้นเออ
これも参考にすると。
นี่ก็เป็นพื้นถนนเป็นแบบใช้แอสฟัลต์ที่บอกนะก็เมื่อวานก็เมื่อกี้บอกแล้วขอแบบมาดูหน่อยเมื่อวานวิษณุเขาบอกแล้วว่าลองทำอยู่แต่ว่าเมืองไทยไม่มีแอสฟัลต์ซึ่งซึมน้ำได้ขายเราเป็นแอสฟัลต์ก็เป็น hot mix ก็คือเป็นแอสฟัลต์ที่ทึบน้ำถ้าทึบน้ำปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยช่วยเรื่องฝนอีกอย่างหนึ่งต้นไม้พวกนี้นะต้นไม้พวกนี้ถ้าเรามีแอสฟัลต์ซึ่งมันซึมน้ำได้น้ำก็จะซึมผ่านไปต้นไม้ก็ยังดูดน้ำได้แต่เมืองไทยได้ปูกระเบื้องเนี่ยต้นไม้ก็อยู่รอดยากมันของเมืองไทยแปลกคือจะมีรูตรงโคนต้นและตรงนี้ทึบแต่ของเขาเนี่ยตรงโคนต้นทึบแต่ด้านนี้น้ำซึมได้เออไม่เหมือนกันของไทยจะให้น้ำซึมตรงโคนต้นซึ่งพื้นที่น้อยกว่าเยอะเลยต้นไม้ก็อาจจะอยู่อยู่ยากแต่ของเขาเนี่ยคือซึมจากด้านด้านนอกนะตอนนี้อากาศดีนะอ่ะพวกเราฟุกุโอกะถ้ามาก็มาเที่ยวกันนะเดี๋ยวจะไปดูไม่แน่ใจเมื่อคืนว่าจะพาไปดูยาไตแต่ว่าผมเสร็จดึกนิดนึงก็เลยมาดูตอนเช้ายาไตก็คือเป็นเหมือนกับหาบเร่แผงลอยใช่ไหม
ครับ
เมืองของฟุกุโอกะมีเยอะไหม
มีเยอะครับแต่แค่เฉพาะพื้นที่ที่เขาจะจำกัดที่เป็นในเมือง
ครับ อ่าคือเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับเป็นรถเข็นน่ะคือไม่มีพอช่วงกลางวันไม่มีนะเขาย้ายหมดกลางคืนเนี่ยเขาก็จะขนมาเป็นเหมือนกับเป็นร้านแล้วก็มีเก้าอี้พับนั่งรอบเลยไว้เดี๋ยวผมมีถ่ายรูปไปส่งให้ดูแต่ว่าเช้านี้ไม่มีนะแต่จะไปดูจุดที่เขาเตรียมไว้สำหรับทำยาไตยาไตก็จะเป็นเมื่อวานนี้ที่คุยกันก็บอกว่าแต่ก่อนมีสี่ห้าร้อยแห่งปัจจุบันเหลือประมาณร้อยหนึ่งมั้ง
ครับ
สุเทพคุณสุเทพเคยไปทานยาไตไหม
เคยครับเคยครับ
เอ่อก็คือคล้ายๆหาบเร่แผงลอยแบบกรุงเทพแหละ
ก็ใช่ครับแต่กินบะหมี่ราเมง
มันมีราเมงริมถนน
ครับ
แต่ว่ามันก็ราคาแพงไหม
ก็คือไม่ไม่ไม่แพงเลยครับเป็นชามละห้าร้อยหกร้อยเลย
โอ้ห้าร้อยเยนก็ไม่แพงนะ
ครับ
เพราะผมมาเที่ยวญี่ปุ่นสิบปีมันก็ยังราคานี้อยู่นะ
แต่อะไรนี่อาจจะเป็นบางร้านก็คือราคาขึ้นแล้วนะครับเป็นเจ็ดร้อยแปดร้อย
อ๋อ อ่านี่คือโรงแรมที่เราพักเนาะ โรงแรมที่ทางเมืองเขาเป็นคนจัดหาให้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนเชิญเรามาตอนเราเชิญท่านผู้ว่าไปเราก็ให้เขา เราก็จัดหาที่พักให้เขาเหมือนกันก็แลกเปลี่ยนกันเมื่อวานก็ดีโอ้ท่านก็น่ารักมากนะ มีพิธีเมื่อวานซืนมีวิธีชงชา ท่านก็กรุณาให้ภรรยามาเป็นคนชงชา เลยก็เป็นประเพณีซึ่ง เออก็ยังบอกทางท่านปลัดกทมว่าเฮ้ยเรามีประเพณีอะไรที่แบบเวลาชาวต่างชาติเข้ามา ทำให้เขาดูได้ไหมว่าศิลปะไทยเป็นไงก็คุยกันก็มี ตรงไหนไปทำอาหารนะเขาเก็บปากหม้อทำขนมเบื้องทำสาคูอะไรเงี้ยเออ ก็เลยก็ทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ของไทยก็ดีเหมือนกัน มีคนดูทำชาชักได้ไหมเออ อันนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงแรมนะชื่อโรงแรมอะไรเนี่ย
นิชิเตสึแกรนด์ครับ
นิชิเตตึกแกรนอ่าก็ดีครับก็ห้องญี่ปุ่นก็มาตรฐานห้องเล็กๆอยู่แต่ก็อยู่ในใจกลางเมือง โอเคว่าเราตื่นกันยังเนี่ยตอนนี้มันคือหกโมง สี่สิบไหมใช่
ขอบคุณครับ
หกโมงครึ่งก็คือตีสี่ครึ่ง อ่าสวัสดีนักวิ่งทั้งหลายที่จะออกไปวิ่งกันนะนี่ก็สวนเล็กๆของเขานะ คล้ายๆกับสวนสิบห้าทีเหมือนกันนะ เดินไปฝั่งนี้ไหมหรือไง
เดี๋ยวข้ามครับ
ข้ามนะ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ามีคนบอกว่า I love การท่องเที่ยว เออ ทักทายหน่อยอันนี้ทำงานการท่องเที่ยวมากี่ปีแล้วสุเทพ
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดครับก็
เออพูดไทยเก่งมากเลยนะ อยู่ที่ขอนแก่น แล้วกลับไปเรียนต่อที่เมืองไทยต่อป่ะ
ครับเคยเรียนต่อที่
เรียนสาธิตขอนแก่น
ครับ
ชั้นไหนถึงชั้นไหนเนี่ย
อ่าปหกปห้าปหกครับ
อ๋อ คนญี่ปุ่นชอบเมืองไทยไหม
ครับชอบมากเลยครับ
เขาบ่นเรื่องอะไรอยากให้เราปรับปรุงเรื่องอะไรอ่ะไหนพูดตามความจริงหน่อย
ครับก็คือแบบก็คือคนญี่ปุ่นก็คือประทับใจคนประเทศไทยมากเลยนะครับแต่
ใช่ใช่
บางทีก็คือแบบเรื่องของเอ่อรถตุ๊กตุ๊ก
เออแพงเหรอ
เอ่อ แท็กซี่บางทีก็คือแบบ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบอกว่า อ่าแถวสนามเรือนก็คือบอกว่าแถวนี้ปิดหมดแล้วอะไรนะเชิญนั่งแท็กตุ๊กตุ๊กอะไรแบบนี้ก็คือคำกรองก็มีนะครับ
เอาทำปลอม
ครับ
คือบอก เอ่อวัดพระแก้วปิดใช่ไหมอย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ให้ไปพาไปนู่นไปนี่
ก็มีครับ
เอออันนี้ต้องฝากพวกเราช่วยเอานี้ซีเรียสนะเรื่องคนที่มาหลอกนักท่องเที่ยวเงี้ย ทำให้มันภาพลักษณ์มันเสียเออเราก็จะต้องช่วยกันหลายทางก็ต้องช่วยกับทั้งตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็ทางกทมก็ต้องเทศกิจก็ต้องไปช่วยดูแลด้วยนะ คือตุ๊กๆเนี่ยปัญหาคือว่ามันไม่มีมิเตอร์ไง
ครับแล้วก็ไม่ไม่
มันใช้วิธีต่อรองเอา
ครับไม่ได้ตุ๊กตุ๊กครับแบบเท่านั้นนะครับบางทีมิเตอร์ไกด์ผีก็มีนะครับ
ไกด์ผี อ่า นี่เรากำลังเดินไป
ครับเดี๋ยวภาพเลยครับ
เฮ้ยข้ามได้เหรอ อันนี้ อันนี้ญี่ปุ่นพาข้ามนะ อย่างนี้ป่ะเนี่ย นี่คือมิเตอร์ไฟป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนั้นอ่ะอันนั้นก็ใช่ครับเดี๋ยว
อ่า
พวกนี้
แต่ไม่ไม่มีมิเตอร์น้ำเหรอ
ที่มีไฟ นะครับ
อ๋อ
ก็
แล้วมีที่ระบายน้ำเสียไหม เนี่ยคือเมืองก็จะมีมิเตอร์ไฟให้เลย นะอันนี้คือไม่มีอะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดมีร้านมาขายก็จะมีมิเตอร์ไฟที่เสียบ แล้วก็ให้ชาร์จไฟเลย แต่ว่าที่เห็นเมื่อวานมันมี
อ่ะพวกนี้เท่านั้นนะครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อาจจะมีกุญแจ
อ๋อแต่ที่นี่ไม่มีน้ำแล้วท่อน้ำเสียมี
มีมีน้ำนะฮะ
อ๋อมีน้ำด้วยเหรอ
これ水もあるはずですよね。
うんですね。
ครับน้ำกับน้ำปกติก็คือน้ำอย่างเดียวครับไม่มีบางทีก็คือแบบ
มีไฟไหม
ไฟ
อ่า
อันนี้เป็นนะครับ
ญี่ปุ่นงงแล้ว
เอ่อนี่ ส่งเสียงไฟ
อ๋อมีไฟ ระวังไฟดูดนะ
ครับ
อ๋อก็คือจ่ายกับจ่ายกับ city
ครับใช่ครับ
อ่า อย่างนี้แหละคือ
แล้วก็มีน้ำด้วย
ที่เราไปเห็นก็มีจุดที่แน่นๆนี่มีทั้ง เนี่ยอย่างเงี้ยตรงร้านเนี้ยเมื่อคืนมีแน่นอน
ครับใช่ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเราเห็นมีร่องรอยอยู่บ้างนิดหน่อยก็จะเป็นร้านบะหมี่เลยขายอยู่ตรงนี้แหละ แล้วคนแน่นแต่ตรงนี้ไม่มีมิเตอร์น้ำนะเออ บางจุดก็มีมิเตอร์น้ำให้ให้เสียบด้วย ก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราเตรียมมีทั้งที่ไอ้ตรงริมคลองอ่ะมีทั้งที่ระบายน้ำเสีย
ครับ
มีมิเตอร์น้ำแล้วก็มีน้ำมีมีน้ำแล้วก็มีมิเตอร์ไฟ
มีไฟ
มันพอช่วงหัวค่ำก็มาตั้งกันเต็มเลยแล้วพอกลางคืนก็ปิดเก็บ
ครับ
ก็เหมือนกับเอารถลากมา กลางวันก็สามารถเดินได้กลางคืนก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไป แต่ว่ามันต้องมีการจัดการเรื่องความสะอาดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งชื่อชื่อยาไต
สไตล์
เมืองอื่นไม่ค่อยมีมั้ง
มีน้อยครับก็คือครับ
มีน้อยมาเป็นสัญลักษณ์ของฟุกุโอกะเลย
ฟุกุโอกะครับ
อ่าเสียดายว่าคือไม่ได้ออกมาถ่ายให้เราดูเนาะอืม แต่เมื่อคืนก็ไปดูนิดหนึ่งก็มี ดูก็ตั้งร้านเลยเมื่อคืนนี้ก็เห็นแบบเออ ลากรถมาเอารถลากมาเนี่ย
ครับ
งั้นพวกเราก็ฝากนะครับคนเราที่ดูแลนักท่องเที่ยวนะก็อย่าไปเอาเปรียบเขาเนาะเพราะว่า หัวใจที่สุดทุกอย่างอ่ะคือความไว้ใจถ้าเรามีความไว้ใจปุ๊บเนี่ย ผมว่าเราก็จะได้สร้าง ผลตอบแทนระยะยาวแต่ถ้าไปหลอกเขาระยะสั้นนี่นะมันก็ได้หนเดียวอ่ะแล้วก็จะมีผลต่อคนอื่นด้วยที่เขา
下のところは新しく作り直したんですよ。
เอ่อทำดีก็ฝากหน่อยเนี่ยเขาบ่นเขาก็เขาไม่ได้บ่นนะผมว่าก็ต้องถามความจริงแหละอย่าอย่าไปถามในข้อดี
あの、背中のところ。あれ綺麗に見えてて。ね、
คือข้อดีเนี่ยถามไปก็ดีอยู่แล้วต้องถามข้อเสียว่า
ここでもあんまり見てなかった。
ตรงไหนปรับปรุงเขาก็เนี่ยเรื่อง ที่อาจจะมีการ ให้ข้อมูลไม่ถูกต้องกับนักท่องเที่ยวเรื่องรถตุ๊กๆซึ่งอาจจะพาไปขายไปซื้อของใช่ไหมมีไหม
มีครับ
ใช่ไหมพาไปร้านตัดเสื้ออะไรเงี้ยซึ่งอืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นสี่แยกเล็กๆที่เมือง โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปแล้ว นี่ก็เป็นก็เป็นเออ Flower City คืออะไร
คือเมืองเทศบาลฟุกุโอกะไม่ได้จังหวัดนะฮะเทศบาลเมืองฟุกุโอกะก็คือบอกว่าหนึ่งคนหนึ่งดอกไม้ก็คือช่วยปลูกกันครับ
อ่ะ หนึ่งคนหนึ่งดอกไม้เออเหมือนกับเราออกปลูกต้นไม้คนละต้น
ครับ
อ๋อนี่เขาออกแคมเปญนี้มานานแค่ไหนนะ
ก็คืออันนี้มา สองสามปีเกินนะครับ
อ๋อก็ช่วยปลูกต้นไม้
ครับ
อย่างนี้ใครดูแลต้นไม้นี่
อันนี้เป็นเทศบาลครับ
เทศบาลมาดูแลเทศบาลนี่ไม่คนละเรื่องกับก็คือเหมือนเป็นนายนายกเทศมนตรี
ครับ นายกเทศมนตรีครับ
ก็อยู่เฉพาะฟุกุโอกะ
ครับใช่ครับ
กี่ล้านคนในฟุกุโอกะครับ
เอ่อหนึ่งจุดเอ่อหนึ่งจุดห้าล้านคนครับ
หนึ่งจุดห้าล้านเฉพาะในเมืองใหญ่นะแต่ว่าทั้งหมดก็ประมาณห้าล้านถ้ารวมเจ็ดจังหวัด
ครับ ห้าล้านครับ ครับเอ่อไม่ฮะที่ในมือเอ่อจังหวัดฟุกุโอกะแล้วก็เป็นถ้าเจ็ดจังหวัดก็คือเอ่อมากกว่าสิบสองล้านคนครับ
อ๋ออันนั้นคือ prefecture
ครับ
prefecture
แต่ถ้าเป็น prefecture ของฟุกุโอกะก็คือห้าล้านคนครับ
อ๋อเอ้ยอย่างท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าดูกี่จังหวัด
เอ่อไม่ไม่ผู้ว่าก็คือดูแลของจังหวัดฟุกุโอกะอย่างเดียว
อ๋อคือห้าล้านคน
ครับ
อ๋อ โอเค วันนี้เราได้ถุงขยะกลับบ้านไปดูสิ เออ แล้วเขาโอเคไหมแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเก็บขยะละเสียแค่ค่าถุงอย่างเดียว
ครับ
ถุงหนึ่งสี่บาทถ้าใช้วันสองวันถุง ก็เดือนเท่าไหร่เดือนละสิบหกสิบบาท เออก็ไม่แพงนะแต่พอขึ้นกับใช้ขยะเยอะก็จ่ายเยอะ
ครับ
ใช้ขยะน้อยก็จ่ายน้อย เออโอเคนะ อันนี้ได้ souvenir มาแล้วครับกันนี่คือ วันนี้ไม่เวลาซื้อของนะมางานนี้ดูทั้งทั้งวันเลยก็เนี่ยได้คงได้แค่ถุงขยะกลับไปเนาะเอาไปฝาก คนที่กทมแล้วกันเออ
ครับ
ดีนะ โอเคดูเทพต้องกลับบ้านมาเนี่ยหรือกลับบ้าน
อ๋อ
นั่งรถไฟกลับบ้าน
เดี๋ยวรถขับรถกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟมาครับ
ขับรถ อ่านั่งรถไฟเร็วสูงแล้วรถไฟธรรมดา
รถไฟธรรมดาครับ
อ่าโอเคครับ เออไหนมาดูตลาดราคาดิเออราคาบ้านเป็นไงบ้างอ่า นี่ก็ขายของเอ้านี่นี่นี่ซื้อหรือขาย
ค่าเช่าครับค่าเช่าครับ
เช่าเหรอ
ครับต่อเดือน
อ่าเรา อ่าต่อเดือนอธิบายหน่อย
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันเยน
เจ็ดพันเยน
ต่อเดือนกี่ตารางเมตร
ต่อเดือน สิบเก้าจุด สองยี่สิบห้ายี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันเยนนี่เท่าไหร่ประมาณหมื่นบาท
เอ่อครับหมื่นสองไปอยู่หมื่นสองครับ
หมื่นสอง พื้นที่สิบเก้าตารางเมตร จริงเหรอไหนไหน
ครับนี่ฮะสิบสิบเก้าจุด
สิบเก้าตารางเมตร โอ้โหเล็กเล็กมั้ยเนี่ย
ครับก็คือเป็นมีห้องห้องเดียวครับ
ห้องเดียว อยู่ไกลไหมเนี่ยอ๋ออย่างนี้เลยนะ
ครับ
เนี่ยเหรอห้องเนี้ยนะ
ครับก็คือจากสถานีรถไฟ ก็คือเดินสักห้านาทีครับก็คือใกล้
โอเคไกลไหมเนี่ยอยู่แถวนี้ไหม
อยู่ใกล้ครับอยู่นี่อยู่ใกล้ๆครับ
เดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นครับ
ค่าเงินเดือนก็หมดแล้ว จ่ายค่าเป้าเออ
ไม่ครับแต่อันนี้ก็คือแบบค่าเฝ้าสามพันเยนแล้วก็แบบอาจจะเป็นต้นจ่ายแบบ
สามพันเยนนี่ค่าอะไร
ค่าที่เป็นของอันนี้เขาจะอยู่คอนโดใช่ไหมฮะก็คือเป็นที่เป็น
อ่าส่วนกลาง
ศูนย์กลางครับ
โอ้โห ราคาก็เนี่ยนะอันนี้หกจุดห้านี่คืออะไร
หกจุดหกหมื่นห้าพันเยน
หกหมื่นห้าพันเยน
อันนี้เป็นสามสิบสี่ตารางเมตรครับ
อ่าหกหมื่นห้าพันเยนก็ประมาณหมื่นห้า
เอ่อครับครับหมื่นห้าครับหมื่นห้าหมื่นหก
หมื่นหก หมื่นหก หมื่นหกพันบาท
ครับ
โอ้โหแพงกันนะเนี่ยเงินเงินเดือนปริญญาตรีเท่าไหร่
คือเป็นที่เป็นที่จบใหม่ๆก็คือเป็นสองแสนเยน
สองแสนก็ประมาณห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าแล้วค่าค่าเดินทางใครจ่ายให้
ก็คือแล้วแต่บริษัทครับบางทีก็คือบริษัทจ่ายให้ก็มีครับ
บริษัทจ่ายอ๋อแล้วของสุเทพการท่องเที่ยวจ่ายไหม
เอาก็คือเป็นเอ่อฮะเหมา
จ่ายค่าเดินทางอ่าโอเคก็ดีเนาะ
เข้าเดินทาง
คือเอาเขาถือเป็นบัตรให้อย่างนี้เหรอ
เออไม่ต้องซื้อแล้วก็เอาเอ่อใบเสร็จแล้วก็เคลียร์ครับ
มามา reimburse ครับ
ครับ
อ๋อ ก็ดี
ครับ
อย่างคุณสุเทพเสียค่าเดินทางเดือนเท่าไหร่
ก็คือเรือนละเอ่อสองเออหกพันสองเกือบมือเอ่อเก้าพันกว่าบาทครับ
เก้าพันกว่าบาท
ต่อ ครับ
ค่าเดินทางอย่างเดียว
ครับ
โอ้ ก็เยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อวานก็เจอคนที่นี่เขาบอกก็ประมาณหมื่นบาทต่อเดือน
<laughs> ครับ
โอ้ค่าเดินทางก็แต่ค่าครองชีพก็ดีนะ ผมก็จะไปยาตรี
เออไม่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 ก็ไม่ถึงเก้าพันโทษทีครับเอ่อสามเอ่อสี่
สี่พัน
ห้าพันห้าพันกว่าบาทครับ
ห้าพันบาท ห้าพันบาทต่อเดือน
ห้าพันห้าพันหกพันครับ
โอเคถ้าเกิดเงินเดือนปริญญาตรีเท่าไหร่นะสองแสนเยน
ครับที่เป็นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ที่ครับ
ก็ห้าหมื่น โอเคก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าของรายได้ค่าเดินทาง
ครับ
ค่าที่อยู่อาศัยอีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับแล้วก็เป็นต้องมีเสียค่าภาษีอะไรแบบนั้นครับมีครับ
มีไหมเออ ก็อยู่ถือว่าค่าครองชีพแพงไหมฟุกุโอกะ
ก็คือค่าที่ถูกกว่าที่จะเทียบกับเงินใหญ่นะครับเป็นโอซาก้าโตเกียวก็คือแบบที่นี่เนี่ย
อ๋อ ก็ฟุกุโอกะเป็นเมืองเมืองเดียวที่ประชากรเพิ่มขึ้นในญี่ปุ่นมั้ง
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคนก็มาทำงานแถวนี้ก็เป็นเกาะคิวชูก็เป็นเกาะสำคัญเนาะเป็นเกาะที่อยู่ด้านใต้
ครับ ครับ
เป็นเป็นที่เชื่อมโยงการค้าอันแรก อ่าฝากถ่ายเลยฝากเขาถ่ายแล้ว
持ってもらって
อ่าโอเคก็เป็นเป็นจุดที่เชื่อมโยงการค้าเพราะอยู่ใกล้เมืองจีนใช่ไหม
ครับ
อยู่ทางล่างทิศใต้แล้วก็
เกาหลีด้วยครับ
มันกี้วิ่งเลยถามว่ามีมีสึนามิไหม ก็บอกอาจมีแต่ไม่ยากไม่น้อยเพราะว่ามันอยู่ฝั่งฝั่งทะเลใช่ไหมไม่ไม่ได้อยู่ฝั่งมหาสมุทร
ครับ ครับ
อยู่ฝั่งทะเลที่อยู่ติดทาง
เป็นด้านไทยจีนเกาหลีครับ
ประเทศจีนประเทศจีนเกาหลี โอเคครับพวกเราก็ประมาณนี้นะหาก็พยายามหาความรู้ไปก่อนเนี่ยอย่างที่เราดูเนี่ยเราก็ใช้เป็นในตัวแอสฟัลต์ ก็มันสามารถซ่อมได้ง่ายแล้วก็มันไม่มีกระเดิดกระเดิดมาก และน้ำก็สามารถซึมลงไปที่ ที่ต้นไม้ได้ก็ถ้าลองดูบอกกำลังทำอยู่แล้วจะลองทำที่ถนนสุทธิสารเป็นเคสแรกอ่ะไปเอาเลยข้าม ไอ้คนนี้ก็เรื่องง่ายดี
เอ่อคุณมีสตาร์ครับ
ที่เราทำทำด้านไหนนะสิ่งแวดล้อมป่ะ
เอ่อไม่ครับก็คือเป็นยูไฟนานาชาติครับ
อ๋อนี่ทางเมืองเขาส่งคนมาช่วยดูแลเราหนึ่งคนเลยนะ วิ่งดีโหคนญี่ปุ่นเขาอยู่ในสายเลือดมั้ง นะ อ่ะมาขอบคุณนะครับอาริกาโตโกไซมัสโอเคนั้นไปแล้วเวลานี่แท็กซี่ก็มารอแต่เช้าแล้วแท็กซี่ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นห้ามเปิดประตูเองใช่ไหม
ครับเขาจะเปิดให้ครับ
ที่ญี่ปุ่นนี่ห้ามเปิดประตูเองถ้าใครมาก็ต้องเขาจะมี
ครับ
automatic เอ่อไปตัวเปิดก็โดนดุไปป่ะ
เปิดให้เหมือนกัน ครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ฮะ
นะ ไม่โดนดุเหรอเห็นเออเขามีแบบประตูอัตโนมัติ
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็อัธยาศัยดีแต่แพงนะค่าแท็กซี่
ก็คือแบบห้าเอ่อเริ่มต้นจากห้าร้อยเจ็ดสิบหรือหกร้อยแล้วแต่เมืองครับครับเย็น
เย็น เออ วิ่งเอาดีกว่าเดินเอา แต่เดินวันนี้อากาศสบายเดี๋ยวพวกเราก็มีโอกาสก็มาเที่ยว มาเที่ยวฟุกุโอกะกัน
เชิญมาเที่ยวครับ
แล้วให้เชิญผู้คนฟุกุโอกะไปเที่ยวเมืองไทยหน่อย
<laughs> ครับ
นะโอเคนั้นพวกเราไปครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียม
終わりそうです。
เตรียมตัวกลับเมืองไทยแล้วครับพวกเราคิดถึงทุกคนนะก็พยายามเอา อย่างน้อยก็มีถุงขยะไปฝากเจ้าพนักงานกทมละจะได้ดูเผื่อไปใช้นะ
タクシーは自動ドアで。
โอเคครับซาโยนาระเปล่า
ครับさよならครับ さよならさよなら
ซาโยนาระเอาลาก่อนพวกเรา โอเคเจอคุณสุเทพที่กรุงเมืองไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ